สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับวันนี้อยู่ในเกมที่ชื่อว่า Kingdom The Blood นั่นเองท่านผู้ชมครับสำหรับเกมนี้มาจากซีรีส์ผีคลั่งบัลลังก์เดือดนั่นเองนะครับหรือว่าซอมบี้คลั่งบัลลังก์เดือดนั่นเองเนาะนะตอนนี้ก็เปิดให้ผู้เล่นทั่วไปมีสิทธิ์เข้าร่วม test แล้วนั่นเองนะครับก่อนหน้านี้ตัวเกมที่ผมลงไปก็คือมันจะเป็น test ระบบปิดนั่นเองนะครับตอนนี้ก็เปิดให้ test แล้วตั้งแต่วันที่ห้าถึงวันที่สิบสองธันวานี้เท่านั้นนะครับเดี๋ยวไปชมบรรยากาศในเกมกัน โอเคครับผมนะตอนนี้เราอยู่ในบรรยากาศตัวเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับอันนี้ผมเล่นคนละตัวกับที่ผมเล่นก่อนหน้านี้นะก่อนหน้านี้เราจะเล่นสายที่เป็นตัวละครธนูหรืออะไรแบบนี้ใช่ไหมครับ อ่าอันนี้อีกตัวหนึ่งนะ นี่ได้ออกมา กราฟิกถ้าเปิดสุดนะครับบอกเลยว่ากระตุกยับเลยนะเออรอทางค่ายเกมเขา optimize ให้ตัวเกมมันดูดีกว่านี้นะครับสามารถเปิดสุดได้เพราะว่า Snapdragon แปดแปดแปด มันก็รุ่นยังบนๆอยู่นะถึงมันจะประมาณสัก สองถึงสาม ปีได้แล้วนะสำหรับผู้เล่นที่ชื่นชอบการเล่นเกมมือถือแนะนำร้านนี้เลย YADA Game Center ถูกและดีและปลอดภัยเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงมีเกมมากมายไม่ว่าจะเป็น Metal Slug Awakening Honkai Impact Tower of Fantasy Arknights Harry Potter Blue Archive และเกมอื่นอีกมากมายได้ที่ YADA Game Center อะไรแบบนี้นั่นเองผู้ชมครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าผ่านด่านแบบนี้เราจะเล่นง่ายหรือเปล่านะก่อนหน้านี้เราเล่นตัวที่เป็นสายธนูไปอย่างที่บอกไปนะครับต่อสู้กับบอสให้ดูแล้วนะครับแล้วก็ มาดูซอมบี้พวกนี้ดิโอ้ยโดนแล้วหมาตั้งแต่แรกก็โดนเลยเหรอวะโดนเลยเหรอ นี่ครับ นี่ซอมบี้เต็มเลย แล้วก็ติดพิษด้วยนะ เนี่ยติดพิษแล้ว เอช พี ลดรัวๆเลย เออเออ เกมนี้เน้นมันนะจริงๆตัวเกมเป็นรูปแบบการเล่นแบบแอคชั่นนะครับ นี่ นี่โอ้ยโดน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  โดน โดน นี่ โอ้โหโดน โดนอีกแล้ว โดนโดนโดน เฮ้ยเสียงอยู่ใกล้ๆอยู่ไหนวะ นี่ไงนี่ไง นี่ ถีบเข้าไป หิวตัวเองนิดนึง นี่ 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 นี่ครับโดน โอ้โหโอ้ my god โอ้ my god นี่แน่ นี่ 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 เรียบร้อยไปเรียบร้อยไป วิ่งยาวๆไปครับ มา เอ้ย โอ้โดน โอ้โหโดนอีกแล้ว มันโดนบ่อยไปแล้วโดนบ่อยไปแล้วโดนบ่อยไปแล้ว ฮิวหน่อยฮิวหน่อย ถอยกันถอยกัน เอาเฮ้ยทำไมมันแดดอยู่แค่ตรงนี้ นี่ครับโดนคู่ไปเลย อันนี้เป็นเหมือนอ่าตัวแบบคล้ายๆลองบอส เอช พี เยอะๆหน่อย โอ้โห แม่คุณ แม่คุณ มีการกดอ่า Quick Time Event ด้วยนะครับ เวลาที่มันมีอะไรขึ้นบนหัวแบบเนี้ยเหมือนการต่อสู้อ่ากำจัดจุดอ่อนเขานะครับแล้วเราจะได้ damage ที่รุนแรงขึ้น อ่าทีนี้นะครับก็จะเห็นบรรยากาศที่เราไปเล่นมาแล้วนะครับรอบแรกถ้าเราเล่นนะครับเราจะเจอกับบอสเลยนะครับนะ แล้วก็ตัวด่านของเกมเนี้ยมันจะมีค่อนข้างหลากหลายด่านเนาะมันจะเล่นเป็นบทไปนะครับแต่ว่าไม่รู้เขาให้เราเล่นได้ไกลตั้งแค่ไหนนะครับนะไม่รู้ว่าจะล็อกหรือเปล่านะครับอันนี้บทแรกนะครับ บทที่สองนะครับ ต่อไปถ้าเราไปเล่นก็จะไปบทที่สามนะครับ ในส่วนของตัววางเนาะบทที่สี่นะบทที่ห้า บทที่หกก็มีนะเออเนี่ย เจ็ด บทที่แปด เก้าสิบ เฮ้ยมันถึงเท่าไหร่มีสิบสองบทนะครับโดยประมาณนะตอนนี้นะแล้วก็การเล่นนะครับเรากดกดเข้าไปนะครับเราจะเข้าไปเล่นทีละบทนะแล้วก็ในแต่ละบทนะครับมันจะเหมือนมีในส่วนของตัวภารกิจย่อยๆอยู่ตรงนี้นะครับ เราถึงจะเข้าไปสามารถต่อสู้ได้นะมีบอกนะครับว่าให้เราทำอะไรยังไงบ้างนะครับในนี้ค่อนข้าง ละเอียดเลยนะครับ ส่วนเมนูอื่นๆที่น่าสนใจนะครับเดี๋ยวลองไล่ทีละเมนูทางด้านซ้ายมือตรงนี้ก่อนเนาะอันนี้จะเป็นระบบการแจ้งเตือนต่างๆนะครับเวลาที่มีของมีเลเวลมีทักษะอะไรแบบนี้นะครับเราสามารถกดดูได้อันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมภายในเกมนะครับก็จะเป็น login ประจำวันนะอันนี้ก็จะเป็นของที่ได้รับทุกวันเหมือนกันนะครับนี่ก็ รอนะครับอันไหนที่ยังรับไม่ได้ก็รอนะ ถัดมาก็จะเป็นผลงานนะครับ อันนี้เป็นเหมือนอ่ารับรางวัลพวก achievement นะครับ เนี่ยเรากดรับทั้งหมดได้เลย ภารกิจนะครับตรงนี้นะครับ ก็เป็นตัว Battle Pass นะน่าจะใช่นะ ภารกิจอันเมื่อกี้เอาขึ้นหายไปไหนแล้วล่ะ เนี่ยอันนี้เหมือนเป็น Battle Pass เลย เราต้องปลดล็อกก่อนนะครับเฮ้ยแต่ตัวนี้มันใช้ตัวปลดล็อกตรงนี้ได้เลยนะ เนี่ยใช้เหรียญปลดล็อกเอาข้างล่างได้เลย แต่ถ้าเปิดจริงอันด้านล่างเนี่ยไม่รู้ว่าใช้แต้มที่เป็นตัวนี้เหมือนเดิมหรือเปล่านะ ร้านเบตเตอร์เลตนะครับ นี่อันนี้ซื้อขายนะ ก็มีของแฟชั่นนิดหน่อยนะครับที่ให้ดูเนาะส่วนด้านขวาบนนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นพวกวัตถุดิบต่างๆนะครับเป็นพวกวัสดุเนาะ น่าจะมีเกี่ยวกับระบบการ craft นั่นเองนะครับอันนี้ก็จะเป็นชุดที่เราสามารถซื้อได้นะ นี่ มันบอก status อะไรหรือเปล่าเนี่ย มีลองสวมใส่ด้วยนะ อ่ะ เดี๋ยวเราเอาชุดแพงๆมาลองลองลองดูสักชุดดิ อันไหนล่ะมัน สามพันแปดร้อย เท่ากันหมดเลยนี่ อืมเอาตัวนี้ดิ เฮ้ยแปลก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  อันนี้ล่ะ แปลกๆทั้งนั้นเลย อื่นๆนะครับ ป้ายเปลี่ยนชื่อนะ ถัดมานะครับ อันนี้จะเป็นของในจดหมายนะครับ เราได้อะไรมาเราต้องกดรับนะ โอเค เอาเดี๋ยว เลยเลยเลย อันนี้นะครับ ตัวละครนะ ตัวละครเรานะครับ ถ้าเรามีของในเนี้ยนะครับ เราสามารถกดลงทะเบียนอัตโนมัติได้เลยนะ นี่ครับ อันนี้มียันนะ เครื่องแต่งกายนะครับ ถ้าเรามีเราก็เอามาติดตั้งได้เลย นี่ครับ พอติดตั้งฟุ้งฟิ้งแล้วรู้สึกเกมความน่าเล่นมันแปลกๆนะ โอ้โห my god ล่าซอมบี้แบบนี้เหรอ <laughs> อาวุธอะไรพวกนี้ก็สามารถเปลี่ยนได้นะ แล้วก็สามารถดู status ตัวละครได้นะครับ อ้าว รายละเอียดไม่ขึ้น อีกอันนึงนะครับ ตรงนี้จะเป็นตัวทักษะ skill เพิ่มเติมนะครับ ที่เราสามารถทำการ up level ได้นะครับ เนี่ย เรียนรู้แล้วก็ up ได้ เนี่ย มันจะมีให้ดูนะ แล้วก็มี combo ต่อเนื่องนะครับ คือเกมนี้มันจะมี combo ให้เรากดด้วยนะครับ เราต้อง set combo นะ นี่ครับ ตัวละครเราอย่างกับดาบพิฆาตอสูรนะ เนี่ย อันนี้พลังพิเศษเหรอ มาติดตั้งไปดิ โอ้โห my god โหดไป โหดจัด โหดจัดนะครับ แล้วก็ด้านขวาล่างนะครับ จะมีลำดับนะครับ ตัวนี้ก็คืออันดับในเกมนั่นเองนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับจะมีเมนูอีกเพิ่มเติมนะครับ เช่นเดี๋ยวจะมีการผลิตนะครับ เสริมพลังนะครับ ต้องปลดล็อกที่เลเวลสิบเอ็ดนะ แล้วก็มีการเลื่อนขั้นร้านค้าเบตเตอร์เลตผลงานอะไรพวกนี้เราเปิดให้ดูแล้วนะครับ สามารถจับตัวละครตัวนี้ได้นะครับ เราจะมันน่าจะเคลื่อนย้ายไปหน้าเกี่ยวกับการปรับแต่งตัวละครหน้าเริ่มนะครับ ตัวนี้อ่าก็เหมือนการเลือกตัวละครเฉยๆนะครับ ตัวละครหลักๆของเกมนี้มันจะมีทั้งหมดสองตัวนะ นี่ครับ ผมว่าเล่นตัวนี้โอเคกว่า หรือใครอยากจะได้แบบอาจจะตีไกลก็เล่นตัวนี้ก็ได้ อาชินนั่นเองนะครับ มีภาพยนตร์ด้วยนะสำหรับตัวนี้นะครับ นี่ เออ น่าสนใจอยู่ ประมาณนี้เลย เอาเป็นว่าใครที่สนใจเกมตัวนี้อยากจะลอง test ก่อนก็ลองดูกันได้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ